7 มีนาคม 2568
น้องโบครบไหม มากันครบไหมไม่น้องโบครบไหม ครบแล้วน้องโบครบ ติดกี่ท่าน น้องโบ12น้องโบมาครบน้องโบครบ ไปน้องโบถ่ายรูปก่อนจะได้ไม่ร้อน นี่ไงนี่แหละ หัวหน้าวง <laughs> น้องโบ คือต้องไลฟ์ก่อนเพราะเดี๋ยวสักพักเน็ตมันจะหลุด เพราะคนมาเยอะเน็ตไม่รอดหรอก12จ้าโอ้โหสุดปังยังมาเลยสุดปัง <laughs> ไม่ลูกใหม่เห็นไปเข้าวัดมาขอพร เผื่อเห็นไปช่อม่วงมาขอเลขมาปะ ลูกนุ่นก็มา ก็สองแถวได้สองแถวได้ข้างหน้าย่อเข่าหน่อย จะไม่ปังได้ไงนะพยาบาลถือป้าย FC ดูครับ วงนี้ฮอตพยาบาลถือป้ายอ่ะ ขาไว้ก่อนขอให้ขาไว้ก่อนคือทั้งภาพหลักทั้งภาพหลัก ถ่ายค่ะ ถ่ายรูปป้ายทีม ป้ายต้องเลื่อนไปซ้าย เดี๋ยวเอาแค่นี้เหรอ เข้ามาดูคอมเมนต์ใหม่อะฮะร้อน คุณอมนาคุณนายตังทร คุณนนท์ คนแสนดีพี่หนุ่มอ้าวคุณแสนดีพี่หนุ่มยังมาเลยพี่หนุ่มว่าไงน้องร้อนมากเลยพี่หนุ่มพี่หนุ่มไม่มาเคยมาเวลานี้เปล่า ดูดิพี่หนุ่ม ข้าม